บอลของทางด้านสุปกรณ์ บอลสุดท้ายฉลับ แล้วก็เล่นสั้นๆครับมาที่สุปกรณ์พูนทวี โอ้แล้วกระแทกจังหวะ เอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทางด้านของราชบุรี เป็นฝ่ายบุกใส่กดดันตลอด ดักได้แล้ว ดังราชบุรีเอาบอลกลับไปได้แล้วจะลุย แต่ก็ยังโดนตัดไว้ก่อนครับ ให้ตรงนี้แล้ว เล่นต่อมาก่อนครับ วนกลับมาอีกทีหนึ่งของธีรวัฒน์แสงสาลีธีรวัฒน์ ธีรวัฒน์ แล้ว อ่าพลิกได้แล้วตรงนี้ยังไงแตะอีกทีหนึ่งแต่ออกทางด้านซ้ายแล้ว ด่านที่สองไม่ผ่านตรงนี้สั้นไปโดนแย่งไปแล้ว ราชบุรีได้โอกาสแต่ว่าตรงนี้ยังจิ้มสกัดไม่ได้ บอลยังหรือเปล่านะครับ ในใบรายชื่อนี่เบอร์หกไม่ได้ติ๊กถูกมานะครับอ่าแต่ว่าบอลเริ่มต่อแล้วแล้วเปิดตรีนะครับที่มันยิงนะครับ แล้ววงสะท้อนปั๊มกันตรงนี้แล้วผู้ตัดสิน เป่าว่าเป็นแฮนด์บอลนะครับเป็นออกมาทางด้านขวาครับบอลที่วงสะท้อนวงสะท้อนดีดเข้าด้านใน จับแล้วลงนี้พลิกไม่ได้ครับ เสียบอลให้กับชนะเทพ เอาครับวนหนีมาแล้วเปิดมาพื้นที่ว่างครับ แล้ว ให้ออกมาทางขวากันตพลกันตพล ตบกลับเข้าไปด้านในก็ยังติดครับ บอลที่สุปกรณ์ให้มาที่อรรถพลอรรถพลโดนสอยร่วงลงไปแล้ว ให้ด้านในแล้วทำชิงหนึ่งสองตรงนี้โดนเคลียร์ทิ้งครับ แล้วอนุชาสแกคุ้มเปิดมาตรงนี้บอลเป็นใจด้วยครับ เกียรติเป็นทางด้านอรรถพล